สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามากินยำขนมจีนนะคะ นี่นะยำขนมจีนทำเองนะคะ เราก็แค่มีขนมจีนนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ วันนี้ปุ๋ยขี้เกียจไปหากับข้าวตอนเที่ยง ก็เลยซื้อขนมจีนแบบง่ายๆ ซื้อขนมจีนไม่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 ได้มีน้ำนะคะ ขนมจีนธรรมดาเนี่ยค่ะ เราก็แค่มายำนะคะ ใส่น้ำปลาร้าใส่พริกนะคะ ใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่มะนาว ใส่น้ำตาล แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ อร่อยมากค่ะนี่ เราก็นัวๆชอบนัวๆแล้วก็ทำตามที่เราชอบเลยนะคะ รสชาติที่เราชอบนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่ปุ๋ยทำกินประจำสำหรับวันไหนขี้เกียจไปหากับข้าวนะคะเนี่ย เนี่ย เนี่ยแค่เรามีขนมจีน แล้วเราก็มายำกินโลดเนาะบ่ต้องยุ่งยากบ่ต้องไปหาผักหาหญ้าก็มีผักมีหญ้าก็เอามาใส่จ้าโอ้โฮกระเด็นเนาะเด้อเปรี้ยวๆหวานๆนัวๆปุ๋ยสิมักกินประมาณนี้ล่ะ รสชาติประมาณนี้แม่ต้องกินมาบ่แบ่งเอาไหมกินแค่นี้ก็แล้วเที่ยงแล้วได้พุ่นน่ะเฮ็ดน้ำมันนัวครับเพื่อเห็นน้ำนัวมัน
แล้วพี่งามคันนี้ก็บริษัทอีกเหรอ ฮะ
ลงไป
อืม เอาอบต
อืมมีความใจหัว มันไม่พักใส่เนาะ
ยามึงเนี่ย
เก็บผักกระถินมาใส่บ้าง
มึงเดี๋ยวบอก ก็ลองกินมาก
ผักกระถินแล้วก็ ใส่ผักคะเนาะ แล้วผักคะมากับ
ไม่ผักขามีป้งว่า
ไม่บอก
กระป้งเนาะเห็นว่ากระถิ่นไว้แล้วขอบคุณมาก
หาผักมาใส่ก่อน
มากเออ
นี่จ้าไปเก็บผักสะอมมาได้น้อยหนึ่งริมรั้ว เอามากินกับ ตำกับ ยำกับปุ่น แซ่บ ชะอมริมรั้ว ฮะ มีปะมีผักกับมันจังแซ่บ อืม
ง่ายเลยล่ะคือจะขายของ
ระวังน้ำระวังนอนด้วยพัก เกิดมากกับไปล้างแล้วก่อน เวลากินกับเบิง อย่ามันไม่นอน อันที่มาไม่นอนไง เพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้คุยหน่อยนะคะ ก็จะจบคลิปละ เฮ็ดจะไปกินน้ำแล้ว ใครมีอะไรกินก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ทำแบบนี้ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย คำสุดท้าย จะให้ดูคำสุดท้าย อืม